Elle in Singapore. <laughs> I'm very exciting. พูดยังไงให้เหมือนคนสิงคโปร์พูดกาตก นี่ก็ที่ที่คุ้นเคยที่สุดก็คือสนามบิน วันนี้ก็จะไปเที่ยวสิงคโปร์จะไม่พูดอะไรเยอะที่นี่ง่วงมากเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่สิงคโปร์นะคะ Yes. Now I'm in Singapore. I walk like I know how to go, but actually I don't even know anything. Immigration ละ I thought it should not be take a picture. Let's go past immigration first and then see you again. Everything done. ไม่มีอะไรเลยก็แค่สแกนพาสปอร์ตเหมือนที่ทุกคนเห็น เอาพาสปอร์ตไปติดที่เครื่อง แล้วก็ ก็แต้มนิ้วแค่นิ้วเดียวเองนะ แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวอะแล้วก็ก็ยืนรอแป๊บนึงแต่ที่แบบ Amazing คืออะไรรู้ไหมที่หน้าจออะมันมีภาษาไทยด้วยแบบปุ๊บใช่ไหมมันก็มันก็บอกว่า please scan your passport แล้วก็บรรทัดที่สองมันจะเขียนไว้ว่า กรุณาวางหนังสือเดินทางของคุณแล้วก็แบบ เออ ก็ถ้าคนที่แบบไม่ได้รู้ภาษาอะไรเยอะอะก็มาแบบก็สะดวก รอนานมากกระเป๋ายังไม่ออกมาสักที ว้าว <laughs> ไอ้นี่เหมือนคนบ้านนอกเขากูแกเห็นป่ะว่ามันแบบกำลังหล่นลงมาเรื่อยๆอ่ะ ว้าว ไอ้กระเป๋าเซตนี้หมุนออกมาสามรอบแล้ว แต่ของเราอะยังไม่มา เดี๋ยวเอากระเป๋าเสร็จก็จะไปที่ Jewel เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่ Jewel แล้วก็น่าจะนั่งบัสมั้ง <laughs> นี่เราต้องมาตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้เหรอ มันเป็นการเดินทางที่แบบแกเก่งมากแกมาคนเดียวแต่แกไม่รู้อะไรเลยอ่ะ I got it. I found Jewel. ว้าวน้ำพุที่ทุกคนรู้จัก Elle in Singapore ค่ะ เย้นี่คิดว่าเราต้องขึ้นไปด้านบน but กระเป๋าหนักมากแบบกระเป๋ามันหนักแบบ มันไม่เหมาะที่จะมาเดินหาอะไรในห้าง กับกระเป๋าใบนี้ฮ่าลูกอันนี้ได้ฟ้าแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ Pop Mart ที่สาขา Jewel เจวิว ไป will find something for พี่เอิญ first ไม่เห็นจะมีเลย ที่นี่ไม่มีอ่ะ พี่เอิญ I should be here อ่ะตอนนี้ต้องหาคนที่แบบถ่ายรูปให้หนูหน่อยว่าง Elle กับ Jewel คนค่อนข้างเยอะ เอาจริงไหมคือมันแบบมัน feel มันคล้ายๆห้างเปิดอ่ะ แล้วมันก็ร้อนอ่ะเนี่ยแบบ How can I take a picture here? โอเค มันเป็นโรคอ่ะที่เขาบอกก็คือ เราจะออกจากตรงไหนสักที่หนึ่งเราก็ต้องดูก่อนว่าพาสปอร์ตเรายังอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านี่นี่ได้รูปแล้ว แต่เดี๋ยวมันต้องไปแต่งหน่อยก็คือ ให้พี่เขาถ่ายเอาจริงๆปะคนไทยเยอะมากได้ถ่ายรูปสองที่ก็คือขอให้พี่เขาช่วยถ่ายให้ซึ่งซึ่งคนที่ขอให้ถ่ายทุกคนเป็นคนไทยหมดเลยก็ดี ทุกคนก็น่ารักอ่ะแต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว ของกินมันอยู่ชั้นไหนบ้างวะ หิวก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวไปหาร้านกินแล้วเดี๋ยวก็นั่งพูดไปเรื่อยอีก สรุปจบที่ food court. You order now? Uh, let me have signature Angelica duck. Yes. You have three. Okay. กี่ดอลเนาะเมื่อกี้จ่ายไปสิบสิบห้าดอลข้าวจานหนึ่ง ไอ้ นี่เป็นคนที่แบบจ่ายก็จ่ายอ่ะ ก็ไม่ได้คิดมาก แต่เมื่อกี้เพิ่งเหลือบหันไปเห็นว่ามันสิบห้าดอล กล้วย Strawberry squeeze. Give me strawberry squeeze medium. Yes. Thank you. ข้าวหน้าเป็ด แค่นี้เลย อ๋อ now I know why ไม่ได้ฟังที่เขาพูดแน่เลย ถามว่าจะเอาเป็นเซตไหมนี่ก็ตอบใช่ไป มีเกี๊ยวด้วย เฮ้ยแต่รสชาติมันแอบติดเค็มๆ จริงๆอ่ะต้องเช็คอินตอนบ่ายสามที่วางแผนไว้ก็คือบ่ายสามถึงโรงแรมแล้วตอนเนี้ยมานั่งกินข้าวอยู่เลย คิดว่าน่าจะต้องรีบทำเวลาหน่อยเพราะว่าอยากเอากระเป๋าไปเก็บแล้วอ่ะกระเป๋ามัน มันหนักเกินกว่าที่จะลากมันไปไหนมาไหนด้วย ถึงโรงแรมแล้วเหนื่อยมากคือห้องอะที่ดูมาในรูปอะคือมันแคบมากทุกคนดูนะ นี่คือมันค่อนข้างที่จะโอเค แต่ว่าขนาดมันอะแคบก็ดูอันนี้เป็นกระจกใช่ปะอันนี้เป็นประตูห้องทีวี แล้วก็ตรงนั้นเป็นห้องน้ำเลย แล้วก็อันนี้เป็นที่นอน แต่มันก็แค่เนี้ยแต่ว่าประเด็นคือมัน clean มาก เดี๋ยวให้ทุกคนดูห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำมันค่อนข้างที่จะสะอาด อืม เลิกขี้ อันนี้อาบน้ำไปแล้ว นี่มันก็มีห้องแยกให้อาบน้ำมีโถส้วมมีที่สำคัญมีสายฉีดอ๋อ Amazing ไปแล้วไปนอนก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คือแล้วก็ เมียวเมียว ออกมาด้านนอก I
Yeah, but we are not here to eat all these.
อือฮึ
Inside got aircon.
Yeah,
See, let's see inside.
I thought inside
Yeah?
inside
Let's see inside.
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาตก กาตกกา พูดยังไงให้เหมือนคนสิงคโปร์พูดกาตก น่าจะเป็นร้านที่แบบ famous มันชื่ออะไรนะ มากิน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  ลักซา ลักซาที่กาตก มันจะเป็น feel แบบก๋วยเตี๋ยว มีกุ้งเหรอ เสียงดังมากเลยอ่ะ คล้ายๆ นี่คิดว่าคล้ายๆ ขนมจีนน้ำเงี้ยวบ้านเรา แต่เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันจะรสชาติยังไง
If it's not spicy, you can add inside. How's the taste? Not spicy.
What is this? ลักซา
Laksa. L A, they don't have chopstick, so you have to eat like that.
อ่าฮะ
Right, it's here. Can? I think you open too. Is it too much for you?
พริกเผาลงไป อืม
Do you like bubble tea?
Like what? Oh, bubble tea.
Like, you know, you know Pearl, boba milk tea?
Yeah, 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 yeah.
Later I buy for you.
Yeah, no, no, no. Not yet. Oh, I see.
You see the Singapore Flyer?
Uh-huh. This is really expensive. If take the
That one? No.
Singapore price.
twenty, thirty dollars? Okay lah, it's quite expensive. <laughs>
<laughs>
Yeah.
National Stadium.
National Stadium.
Here.
Okay, go, go.
Singapore Sport Hub. Hub in Thai.
National Stadium.
Hub in Thai. It's the same meaning like cup.
Cup? Different.
Singapore Sport Hub like Singapore Sport Cup. <laughs> when when you talk something, it's like thank you
Ah, I understand.
cup.
Yeah, I know, I know.
ขอบคุณครับ Yeah, that's it. Like a slang.
Correct, I know.
<laughs> I
Area there.
cannot see inside.